EVENT นะคะ จริงๆ ไม่ได้ไป EVENT นานมาก วันนี้จะไป support เพื่อนนะคะ ไปดูซิว่าใครใส่ชุดอะไรกันบ้าง
ชุดนอนทำลูก
สุด
อันนี้ชุดเรียกว่าอะไรคะคุณแม่
รอสามีใหม่ค่ะ
อ๋อ พี่โอเซ็กซี่มากเลยชอบค่ะ
อ๋อกี้ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบ Vicki Chai Channel อีก EP แล้วนะคะ วันนี้เห็นไหมคะทำผมแบบหน้าเต็ม ตาก็มีเพชรด้วยนะคะ วิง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 วันนี้อยู่บ้าน ไม่ใช่ค่ะ วันนี้คุณแม่จะไป EVENT นะคะ จริงๆ ไม่ได้ไป EVENT นานมาก วันนี้จะไป support เพื่อนนะคะฮาน่ากับพี่โอนะคะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ Nice Night นั่นเองนะคะ วันนี้เขามาในธีมชุดนอนแต่ไม่ใช่ชุดนี้นะ เดี๋ยวพามาดูชุด ก็คือชุดนอนเราก็จะเป็นประมาณนี้ สีตามผลิตภัณฑ์ของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นสีออกกรม navy นี่แล้วก็นี่คือรองเท้า น่ารักไหม
ขนปุย
ขนขนขนปุยอุยอุยนะคะ หันมาทางนี้นะคะ ก็มีอุยอีกหนึ่งคนนะคะ นี่คือเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ
แต่งเกินสีงานค่ะเพราะว่ามันจะต้องโดดเด่น
เกินสีงานมาก คนนี้นะคะข้าวโพดก็จะแบบว่าเป็นเพื่อนสนิทนะคะ เราก็จะไปแบบทุกงานด้วยกันนะคะ เป็นแบบตัวติดกัน
สีชุดของดิฉันนะคะ ก็คือทุกสีในโลกนี้เอามารวมกันนะคะ ถ้าหาสีไหนได้ก็มาอยู่ในเป็นแบบ all in one นะคะ
All in one ใช
เพราะเราไม่ใช่ดาราไงเราต้องแต่งตัวเกินพวกมัน
่ เขาก็เป็นเซเลบในวงของเขานะคนนี้เพื่อนกันมา
character สีสันค่ะ
20 กว่าปี
character สีสัน
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มาเต็มนะคะ ผมก็ไม่ยอมใครอยู่แล้ว แต่จริงๆอะตื่นเต้นมากเพราะไม่ได้ไป
ใช่ค่ะ
EVENT นานนะ วันนี้รู้สึกแบบว่าแบบออกงานนะคือตั้งแต่โควิดเหมือนแบบ3 ปีไม่ได้ไปไหนเลยหมายถึงงานแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นงานแรกเลยใช่ไหม
เป็นงานแรกค่ะไม่ได้ไป EVENT ที่ไหนเลย ก็เดี๋ยวเราไปที่งาน แล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานกันว่าคนอื่นจะแต่งชุดนอนแบบสไตล์ไหนบ้างก็ตื่นเต้นกับตรงนี้
ได้
ตายแล้วอ๋อ
อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะเนี่ยยังไม่ทำอะไรหลายอย่างมาก
ตายแล้วคนนี้ดูซิ
ขนตาก็ยังไม่ได้ติดนะเนี่ย
นี่เพิ่งตื่นใช่ไหมคะ
นี่เพิ่งตื่น
เป็นเพื่อนที่เยอะมากตลอด
คือคอนเซปต์นะคะ อยากจะแบบตื่นมาแบบดูผมยุ่งๆอะค่ะ แบบ
เพิ่งตื่นเบาๆ bed head
bed head ตื่นเบาๆค่ะแม่
แต่ตานี่คือเหมือนไปเที่ยวมาแล้วไม่ล้าง
ก็ใช่ใช่มันคือไปเที่ยวมาแล้วไม่ล้าง
ไปดิสโก้มานะคะ ไปดิสโก้มา
After party
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งาน ถึงที่ดุสิตเฮาส์แล้วนะคะก็มาเจอเพื่อนรักนะคะ
ค่ะ
หน้างานพอดีวันนี้ใส่ประจำมากอ่ะหมุนนะคะ คุณแม่เซ็กซี่มากวันนี้โอ้โหคุณแม่ผอมมากอิจฉามาก เข้างานกันไปดูซิว่าใครใส่ชุดอะไรกันบ้าง แต่คิดว่าคนนี้น่าจะโป๊สุดนะคะ เฮ้ยชุดนอนสวยมากพี่นาสวัสดีค่ะ
Welcome back.
พี่นานาณรงค์นะคะ ดีไซเนอร์มือหนึ่งของประเทศไทยเข้าธีม
นะวันนี้แต่งตัวมาเข้าธีมไหม เข้าธีมสีปะ
ใช่อยากนอนเลย อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของพี่โอกฮาน่านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ทานแล้วก็ซ่อมแซมผิว ทำให้เราสวยตอนคืนตอนที่เราหลับอยู่แล้วทำให้หลับสบายด้วย Nice Night พี่โอเซ็กซี่มากเลยชอบในช่อง YouTube พี่เองค่ะ
อ๋อกี้ขอบคุณนะคะ
เนี่ยค่ะ ทานผลิตภัณฑ์แล้วก็จะสวยแบบนี้นะคะสองคนนี้
ไหนไหนค่ะ
Nice Night นะคะ ดูคนนี้ด้วยนะคะ คนนี้คือแม่งานอีกคนนึงคุณเอนะคะ
อันนี้หนึ่งในผู้ founder ของ Nice Night ด้วยนะคะเจ้าของค่ะสวยมาก
ใช่ค่ะ ดื่มแล้วก็จะสวยแบบนี้นะคะดูสักก่อนบึ้มบึ้ม
สวยแบบนี้นะคะดู เซ็กซี่ที่สุด
ชุดนอนทำลูก
ชุดนอนทำลูกชอบ
ชุดทำลูกนั่นเอง
มีชื่อด้วย อันนี้ชุดเรียกว่าอะไรคะคุณแม่
รอสามีใหม่ค่ะ
อ๋อ ตายแล้วต้องเปิดอีกนิดนึงอ๋อตายแล้วโอ้
มารอสามีชุดนอนรอสามีใหม่
อันนี้เรียกว่าชุดอะไรคะ
อันนี้อะคะ
อันนี้ชุด maintain ค่ะก็สวยไปวันๆ
เมนเทนสามี
สวยอยู่แล้ว
สามี
แล้วอย่างนี้อะคะอย่างนี้
อ๋อ อันนี้ก็ชุดปกติ ไม่มีชื่อชุด อีกคนนึงนะคะ เพื่อนสาวสวยตลอดกาลสวยตลอดกาล
ชุดนอนคือชุดนอนเราก็
อันนี้ชุดนอนจริงใช่ไหมชุดนอนจริง คนเริ่มเยอะเริ่มร้อนนะคะ
ดูดี ดูเดดูเดดูเด
ดมยาดมของเพื่อนซะหน่อยขายของไบลีฟ ต้องมี หน้ามันหรือยังคะแต่น่าจะไม่มันเนาะ เพราะว่าเราใช้ มีอะไรขายให้หมดค่ะณจุดนี้ลิปไวไดมอนด์นะคะ แป้งผสมรองพื้นมีกันแดดด้วย เนื้อเนียนกริบ โอ้ยไม่ต้องซับเลยอะ
นี่ไง
<laughs> เจ้าของไงเจ้าของเหมือนกัน
ไม่รู้เดี๋ยวจะตัดให้
ของดีค่ะของดีจริง
ซับสักนิดนึงแล้วกัน
ทาหน้าก็งานไฟไหม้จ้ะ
พอเป็นพิธี อันนี้ไลฟ์อยู่หรือเปล่าคะ
ถ่ายเป็นแบบว่าภาพเคลื่อนไหวเฉยๆโอ
แป้งผสม้รองพื้นนะคะ ถ้าอยากหน้าแบบนี้ แต่ถ้าไม่อยากเป็นลมก็อย่าลืมดมไบลีฟนะคะ
เลิศเลิศ สงสัยต้องไปเอาน้ำปลาร้ามาขายบ้างแล้ว
ไปเอาน้ำมาเลยค่ะวันนี้ราดเลยค่ะวันนี้
มีไหมคะวันนี้น้ำปลาร้า
เดี๋ยวส่งไปให้นะคะ
เอามาขายนะคะ หนูชอบ ขอบคุณค่ะ
เป็นก้าวต่อไปที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่น
ครับ
แล้วก็รู้สึกเหมือนสมองปลอดโปร่งแล้วก็ต้องผิวดี ความสวยของผู้หญิงก็ต้องสำคัญ
อ่า
นี่เป็นผลิตภัณฑ์แรกในชีวิตของพี่โอ และพี่โอตั้งใจมาก เอาละค่ะวันนี้นะคะกี้ก็พามาดูบรรยากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงาน EVENT นะคะที่แม่ได้ออกในวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวของผลิตภัณฑ์ Nice Nice ของเพื่อนนะคะ ของพี่โอกับฮาน่านะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะสนุกเพลิดเพลินกับแบบว่าธีมชุดนอน แล้วก็ได้เห็นชุดนอนต่างๆของทุกๆคนในงานวันนี้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมติดตามชม EP หน้าของ Vicki Chai Channel นะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ Nice Nice ด้วยนะคะ Line @nicenightofficial นะคะ แล้วก็ติดตาม EP หน้าของกี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Vicki Chai Channel นะคะ บ๊ายบาย